มาแล้ว มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบหัวล้านซิกแนวอีกเช่นเคย บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ต้มปลานิลครับ สูตรหัวล้านซิกแนวครับ ต้มส้มปลานิลอย่าว่าบาปครับ เจ็ดเปียงครับ สี่ตัวครับ อย่าว่าบาปครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูครับ หัวล้านซิกแนวต้มเองครับ จักสูตรใดบุ มุ่นอุ้ยปุ้ยปานเตเฮ็ดวะ แต่ว่ารสชาติโอเคเด้พ่อแม่พี่น้อง แซ่บอยู่ เอ้า มื้อนี้มารีวิวอาหารสูตรหัวล้านซิกแนว ซดน้ำกอกๆ มาครับ เตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง กอก โอ้ย แซ่บคัก มีฮอดหำครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าว่าบาป ฮ่าฮ่า นี่ครับ เนื้อปลาครับ ปลานิลครับ ต้มสูตรเด็ดหัวล้านซิกแนว เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยคักบ่ ปานเตเฮ็ดวะ สูตรก็บ่ได้เดาปานใด ก็มีหลักสูตรจักหน่อยอยู่ แซ่บอยู่มื้อนี้ เอามา แซ่บๆ อย่าว่าบาป แซ่บอยู่ รีวิวสูตรต้มปลาครับมื้อนี้ หัวล้านซิกแนวต้มเองครับ นี่ครับ หม้อกับมือ อื้อหือ พุงปลาครับ อย่าว่าบาป มาครับพ่อแม่พี่น้อง สักคำก่อนจากนะครับ รีวิวสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ เอา นะครับพ่อแม่พี่น้อง เตรียมกับข้าวกับปลามา กินผู้เดียวครับ เฟี้ยวครับ สี่ตัวครับ เอามา ปอก ซดน้ำตำ อย่าว่าบาป